สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้าแว้ Japan กันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้น้าแว้ก็จะมาสอนทำอาหารญี่ปุ่นนะคะ ซูชิหน้าปลาแซลมอนนะคะ พร้อมสอนวิธีปั้นซูชิแบบง่ายๆกันนะคะ ส่วนผสมของซูชิแซลมอนนะคะ ก็มีตัวข้าวนะคะ แล้วก็มีตัวน้ำที่ว่าจะเป็นน้ำปรุงซูชินะคะ ก็มีน้ำส้มสายชู น้ำตาล แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็มีปลาแซลมอนนะคะ โชยู แล้วก็วาซาบินะคะ สำหรับใส่ในไส้ซูชิค่ะ เราเดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยเรามาผสมน้ำปรุงซูชิกันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเราก็ใส่น้ำส้มไปก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราก็มาผสมเขาให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดละลายช้าเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆเอาไปเข้าไมโครเวฟก็ได้ค่ะ เวฟนิดนึงนะคะ ถังไม้ตีข้าวสำหรับผสมซูชิเนี่ยนะคะ จะช่วยให้เมล็ดข้าวเย็นตัวได้เร็ว แล้วก็กระจายตัวกันได้ดีนะคะ แล้วก็จะทำให้รสชาติของข้าวเนี่ยมีความสม่ำเสมอ หรือเพื่อนๆนะคะ ก็จะใช้ภาชนะเป็นพวกจานก็ได้นะคะ เราทำง่ายๆ แล้วก็เอาข้าวใส่จานแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้พัดนะคะ พัดข้าวให้เย็นนะคะ แต่ช่วงผสมเนี่ยเราต้องผสมตอนร้อนๆนะคะ เพื่อให้น้ำปรุงซูชิเนี่ยนะคะ เขาเข้าซึมเข้าไปในตัวข้าวนะคะ ถ้าเราผสมเขาตอนร้อนๆน่ะนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเกลี่ยเขาคลุกให้น้ำซูชิเนี่ยนะคะ เข้าซึมเข้าไปในตัวข้าวค่ะ เรามาปั้นซูชิกัน อย่างแรกเนี่ยเราเอามือแตะน้ำนิดนึง น้ำที่ผสมน้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ข้าวติดมือเรานะคะ ช่วงเราคว่ำมือหยิบข้าวเนี่ยนะคะ ให้เราบีบเขาก่อนนะคะ สัก สองสาม ครั้งนะคะ แล้วก็เราหงายมือแล้วเราบีบเขาอีกสัก สองสาม ครั้ง เพื่อที่ว่าให้ข้าวเนี่ยเขาจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เราก็เอาวาซาบิป้ายบนตัวข้าวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาปลาแซลมอนโปะลงไปอีกทีนึงนะคะ แล้วเราก็ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางสองนิ้วนะคะ กดไปเพื่อที่ว่าให้ตัวปลาแซลมอนกับข้าวเนี่ยเกาะตัวกันดีนะคะ เวลาเราแตะน้ำไม่ต้องแตะเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าแตะเยอะเนี่ยเดี๋ยวข้าวเขาจะไม่เกาะตัวกันนะคะ แล้วเวลาเราบีบเนี่ยเราบีบไม่ต้องแน่นมากนะคะ บีบพอเบาๆนะคะ เพื่อให้ข้าวเขาจับตัวกันนะคะ เวลาเราหั่นปลาแซลมอนทิ้งเอาไว้นะคะ คราวนี้ถ้าเราทิ้งเอาไว้เนี่ยน้ำจากปลาเขาออกมาเพื่อนๆก็ คอยเอากระดาษหรือว่าเอาผ้านะคะ ซับน้ำที่ออกมานะคะ เพื่อที่ว่าให้เวลาเรา ปั้นซูชิเนี่ย เนื้อปลาจะได้ติดกับข้าวได้ดีนะคะ เวลาเราปั้นเนี่ยนะคะ เราปั้นไปเรื่อยๆ ปั้นหลายๆก้อน แล้วพอเราชินแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะกะถูกว่าเวลาเราหยิบข้าวเนี่ยนะคะ เราก็จะรู้เลยว่าประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็คือพอทำไปจนชินมือเนี่ยนะคะ ก็จะกะก้อนซูชิได้เท่าๆกันเลยนะคะ เวลาเราทานซูชินะคะ เราทานกับขิงดองเป็นเครื่องเคียงเนี่ยนะคะ จะเพิ่มรสชาติของซูชิได้ดีเลยค่ะ พวกวัตถุดิบวาซาบิหรือไม่ก็โชยูนะคะ ตอนนี้ก็มีขายตามโลตัสบิ๊กซีแล้วก็ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพื่อนๆเอ่อลองไปหาซื้อดูได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเราทำทานเองเนี่ยนะคะ จะประหยัดมากเลยค่ะ เพราะว่าเราซื้อมาเนี่ยเราทำได้เป็นก้อนได้หลายก้อนเลยนะคะ ทานกันได้ หลายคนเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ น้าแวก็จะมาสอนทำซูชิแซลมอนนะคะ เสร็จเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้น้าแวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ